ก็มีแบ่งเก็บไปนะครับผม นี่แต่เช้าเลยบรรยากาศ ไป เดี๋ยวเราไปเตรียมของกัน นี่กรีนคอส ต้นนี้ โอ้ 4 ขีดครึ่งเลย ก็ด้วยความที่ว่าเป็นผักล็อตแรกของเรานะครับผมเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่ไม่ค่อยสวย เราก็จะเอาไปให้ปลานะครับผม จะประมาณนี้ครับผม นี่เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จดีครับ เดี๋ยวระบบดึงอีก แต่ทีนี้คือเวลาอย่างเงี้ย เราตอนที่เราเปิดนะครับผม เราก็จะไว้ที่มุมด้านหลังเนี่ย แล้วมันจะไม่กระทบกับไอ้ตัวแปลงข้างๆ แต่เดี๋ยวเนี้ยตัวเนี้ยเราจะทดลองก่อนก็คือ เราจะกางสแลนครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราจะปล่อยกลางแดด เพื่อทดสอบเปรียบเทียบกันนะผมว่ามันแตกต่างกันเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองไปกางแล้วเดี๋ยวให้ดูครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ตัวนี้ก็จะกางแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวต้องดูตอนวันอีกทีว่าร่มมันถึงไหนนะครับผม โอเค ไป